Getting slow. สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ พี่อิง นั่งอยู่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ที่พักพี่อิงเนาะค่ะเนาะกะ บ่รู้ว่า สัญญาณสิดีบ่ค่ะ สัญญาณพี่น้องได้ยินบ่เนาะดีบ่พี่อิงขออนุญาตเด้อพี่อิงจะต้องตั้งกล้องแบบนี้ เพราะว่าพี่อิงบ่มีขาตั้งกล้องค่ะพี่น้องค่ะ ก็เห็นลักษณะนี้เอาเนาะ ตอนนี้ พี่อิง กลับมาถึงบ้านแล้ว บ้านกะ ที่พักเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพี่อิงจะ pan เข้าไปข้างหลังให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะ pan เข้าไปว่า มอง มันอยู่หมองใดแต่ว่าพี่อิงขออนุญาต คุยกับพี่น้องแป๊บนึงเนาะว่ามันอีได้ เห็นบ่ค่ะ มันนี่โอเคได้เห็นพี่อิงชัดบ่จังซี่นะ พี่อิงเดี๋ยวพี่อิงสิ pan ออกไปให้เบิ่งว่า ภาพ เนาะ เดี๋ยวจังใดอันที่ให้เบิ่งกันว่าข้างหลังมันเป็นจังใดแน่ กะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะพี่อิง เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวค่ะวิวรอบๆห้องพักพี่อิงค่ะเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วยกนิ้วโป้งมา ต่างระหว่างอังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพี่อิงสิเล่าให้ฟังว่ามันมีความแตกต่าง สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ เป็นคำคอมเมนต์มาให้อิงแน่ค่ะว่าสัญญาณดีบ่เพราะว่าหยัง เพราะว่าสัญญาณอยู่บ้านพี่อิงที่พี่อิงพักอยู่เนี่ยค่ะ สัญญาณมันเบามาก พี่